บ๊อบยกโคนแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตสวยมากด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีไรผมแบบนี้ค่ะ ไรผมรอบเลยจะเอาไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้นะคะ ลูกค้าใส่เบื่อๆค่ะ ตัดหน้ามาได้ตัวนี้เนี่ยความยาวพอดีค่ะ ปะบ่าปลายง้มสวยแบบนี้ค่ะ ไม่ชอบปลายง้มค่ะ ใส่แล้วหวีหนีบตรงได้ตามชอบด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีไรผมแบบนี้อยากได้ไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้ค่ะ เวลาใส่นะคะ เห็นไหมนะคะ ลูกค้าถักเปียแบบนี้ได้เก็บข้างแบบนี้ค่ะ ปล่อยไรผมด้านข้างสวยๆแบบนี้เน้นธรรมชาตินะคะ ลูกค้าทำทรงได้หลายแบบค่ะ ผมพริ้วสวยมากไหมไม่เงานะคะ เป็นไหมฟอกเหมือนจริงค่ะ ใส่เบาสบายนะคะ ลูกค้าหวีได้หนีบได้สระไดร์ได้ผมพริ้วมากนะคะ ลูกค้าแล้วดูเวลาหวีค่ะ ผมด้านหลังแบบนี้นะคะ ลูกค้าพริ้วสวยมากเอามือสางๆแบบนี้ค่ะ ดูความพริ้วผมนุ่มสวยมากนะไหมไม่เงาฟอกมาเหมือนจริงสระไดร์ได้อะไรได้แบบผมแท้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ ใครสนใจรับนะคะ ผมพริ้วๆแบบนี้ทรงบ๊อบนะคะ ลูกค้าความยาวค่ะ ตามแบบนี้เลยด้านบนนะคะ เวลาแสกค่ะก็จะเห็นเป็นการทอแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ด้านหน้าเห็นไหมนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นไรผมแบบนี้แสกชัดๆค่ะ ทอเส้นต่อเส้นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นเป็นการทอแบบนี้ค่ะนี่นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ตามชอบนะคะ ลูกค้าจะแสกซ้ายแสกขวาด้านไหนก็ได้เอ๊ะหรือว่าเราจะเสยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าทอไรผมรอบนะทำได้ทุกทรงค่ะ ใส่เบื่อแล้วมัดจุกทำทรงปัดข้างยกโคนแบบนี้ก็ได้จัดได้หลายแบบนะใครสนใจรับปกติ 3590 ค่ะ รับวันนี้นะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นค่ะ เพียงแค่ 3,390 บาท มีพร้อมส่งแถมฟรีแคปเก็บผมค่ะนี่เลยนะคะเก็บข้างปล่อยจอนยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าทรงสวยสีสวยมากค่ะ จัดด่วนๆเลย